สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ ก็เหมือนเดิมครับโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับมีข้อมูลจากฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนะครับนักข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับมีการระบุกันออกมานะฮะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการลดให้ความสนใจในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าตัวเก่งของนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยนะครับสาเหตุสำคัญเนี่ยแมนยูมองว่ามูลค่าค่าตัวของโอซิมเฮนเนี่ยมันแพงเกินไปนะฮะซึ่งทางฝั่งของนาโปลีเนี่ยก็คือเจ้าของสัญญาของโอซิมเฮนเนี่ยมีการเรียกร้องเรื่องของเม็ดเงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรครับทำให้แมนยูจ่ายไม่ไหวแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นเป้าหมายอื่นซึ่งอาจจะเป็นในรายของวลาโฮวิชเซสโกหรือว่าแฮร์รี่เคนมากกว่านะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมานะฮะว่าแมนยูลดให้ความสนใจศูนย์หน้ารายนี้แล้วนะครับส่วนอีกกระแสหนึ่งนะครับก็มีการย้อนรอยครับเรื่องของดีลกรีซมันน์นะฮะตามรายงานจากสกายสปอร์ตครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยเคยสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวกรีซมันน์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยทางนักเตะก็บอกปัดกันไปนะครับนักเตะเนี่ยแฮปปี้นะกับการที่ตัวเขาเองเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแมนยูให้ความสนใจเจ้าตัวก็สนใจที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายสำคัญก็คือเขาต้องการย้ายกลับมาที่แอตมาดริดแบบถาวรมากกว่านะครับก็เลยเป็นการบอกปัดแมนยูไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งนะครับโยงมาที่เรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีลนะที่แมนยูเนี่ยน่าจะลุ้นยากครับเนื่องจากว่ามีรายงานออกมาจากดิแอตแลนติกครับมีการระบุกันออกมาว่าทางแฮร์รี่เคนเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่กับสเปอร์ต่อไปโดยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดออกไปอีกนะครับทำให้เรื่องของอนาคตการย้ายทีมเนี่ยก็อาจจะปิดโอกาสการย้ายทีมหรือว่าปิดโอกาสเรื่องของการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแฮร์รี่เคนอย่างหนักนะครับแต่ถ้าเกิดนักเตะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกเม็ดเงินค่าตัวก็จะสูงขึ้นแล้วก็ความยากมันก็จะมากขึ้นทำให้เรื่องเนี้ยเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยแมนยูอาจจะหมดลุ้นไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่ง list รายชื่อนะที่แมนยูมีข่าวแล้วก็น่าจะยากนะครับส่วนสโมสรแอสตันวิลล่ากันบ้างครับล่าสุดก็มีการประกาศดึงตัวจอห์นดูรานนะครับกองหน้าของชิคาโกไฟร์มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับประกาศยืนยันชัดเจนนะครับผลงานดูรานกับทางสโมสรเก่าเนี่ยก็ลงไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเกมครับแปดประตูแล้วก็ห้าแอสซิสต์นะฮะประกาศยืนยันตามนี้นะครับส่วนสโมสรอาร์เซนอลกันบ้างครับล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการส่งเรื่องสอบถามไปยังสโมสรยูเวนตุสนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้เรื่องของรายละเอียดการดึงตัวเวสตันแมคเคนนี่ครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ที่ มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับแล้วก็กลับมาจริงจังกันอีกรอบหนึ่งในช่วงมกราคมนี้ฮะก็จะเป็นการยื่นซื้อหรือว่าซื้อนักเตะขาเข้าแบบต่อเนื่องของทางอาร์เซนอลครับหลังจากที่มีการซื้อทั้งทอสซานะครับแล้วก็แนวรับเข้ามาหนึ่งรายนะฮะแล้วก็ยังมีในรายของแมคเคนนี่ที่เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ด้วยนะครับเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยคาดกันว่าน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบจนถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโรได้ที่ยูเวนตุสต้องการนะครับแล้วก็อาร์เซนอลต้องแข่งกับบอร์นมัธวิลล่าแล้วก็ฟูแล่มอีกด้วยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับส่วนเชลซีเนี่ยก็ร้อนแรงไม่แพ้กันครับตามรายงานล่าสุดครับก็เชลซีเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอก้อนแรกให้กับทางโอลิมปิกลียงครับเพื่อพิจารณาการปล่อยตัวมาโลกุสโตออกจากทีมในช่วงมกราคมนี้ครับซึ่งก็เป็นแบ็คขวาวัย สิบเก้า ปีที่เนื้อหอมมากๆนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมในยุโรปเต็มไปหมดเลยนะฮะเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแมนยูนะครับแล้วก็เชลซีก็มีข่าวเอาจริงเอาจังล่าสุดด้วยนะฮะก็เดินแรงครับเชลซีในช่วงตลาดรอบนี้ส่วนอีกกระแสหนึ่งครับก็มีรายงานจากเทเลกราฟครับมีการระบุว่าเชลซีเนี่ยมีการพิจารณายื่นข้อเสนอซื้อตัวแอนโทนีกอร์ดอนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังคงให้ความสนใจในการคว้าตัวอามาดูโอนาน่าอีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็อาจจะมีการเคาะราคาที่สูงมากๆทั้งคู่ด้วยนะครับซึ่งในรายของกอร์ดอนเนี่ยเชลซีเคยพยายามมาแล้วนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าค่าตัวเนี่ยมันแพงนะฮะเพราะฉะนั้นก็มาติดต่อกันอีกรอบหนึ่งในช่วงมกราคมนี้ครับแล้วก็ไหนจะมีข่าวกับในรายของเฟอร์นันเดสมอยเซสซาเซโดอีกนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับเชลซีช่วงนี้ก็ช็อปแบบกระจายเลยนะครับตามรายงานที่ออกมานะฮะแล้วก็พอพูดถึงเอนโซเฟอร์นันเดสครับมีข้อมูลจากเดอะการ์เดียนครับมีการระบุกันออกมาว่าเชลซีเนี่ยมีแผนการที่จะกลับไปล่าตัวเอนโซเฟอร์นันเดสกองกลางตัวเก่งของเบนฟิก้าอีกรอบหนึ่งนะครับโดยคาดว่าทุกฝ่ายเนี่ยจะกลับมาเจรจากันอีกครั้งภายในสัปดาห์นี้ก็รอติดตามกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่เนื้อหอมแล้วก็มีข่าวกับหลายทีมในยุโรปนะครับส่วนในรายของฮาคิมเซเยกเนี่ยโรมาโน่ให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าตอนนี้เชลซีพร้อมที่จะพิจารณาการขายฮาคิมเซเยกปีกจอมพลิ้วของทีมออกจากทีมนะครับแล้วก็นักเตะรายนี้กำลังเป็นที่สนใจของหลายทีมในทั้งอังกฤษแล้วก็นอกเหนือจากลีกอังกฤษด้วยนะครับที่ให้ความสนใจโดยเฉพาะในลีกอิตาลีเนี่ยก็มีพวกแบบเอซีมิลานอะไรประมาณนั้นครับที่มีข่าวเชื่อมโยงก่อนหน้านั้นส่วนเรื่องของรูเบนเนเวสนะครับมีข้อมูลจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับมีการระบุกันออกมาว่าวูฟแฮมตันเนี่ยได้มีการแจ้งต่อสโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีแผนการปล่อยรูเบนเนเวสกองกลางคนสำคัญของทีมเนี่ยออกจากทีมในช่วงตลาดช่วงมกราคมนี้ครับถึงแม้ว่าทางลิเวอร์พูลแล้วก็อีกหลายทีมเนี่ยมีความต้องการแถมทั้ง มีการเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเม็ดเงินมหาศาลเข้ามา แต่วูฟเนี่ยต้องการเก็บทางรูเบนเนเวสไว้อย่างน้อยเนี่ยจนจบซีซั่นนะครับ ก็มารอติดตามกันนะฮะว่าโอกาสการย้ายในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะฮะจะมีโอกาสย้ายไปสู่ทีมไหนนะครับ เหตุผลที่วูฟไม่ปล่อยเนี่ยเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยคือต้องสู้เกี่ยวกับครึ่งซีซั่นที่เหลือด้วยสถานการณ์ของวูฟเองเนี่ยก็ยังไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้ก่อนนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานของฝั่งสเปนกันบ้าง ตามรายงานจากสปอร์ตครับก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่าจอร์จเมนเดสครับเอเย่นคนดังเนี่ยได้มีการดำเนินการเจรจากับทางบาร์เซโลนานะครับถึงความเป็นไปได้ในการพาตัวมาโกอาเซซิโอไปเล่นในถิ่นคัมป์นูนะครับแบบไร้ค่าตัวนะฮะก็มีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงมากๆครับหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะแต่ว่ากระแสข่าวเนี่ยมันก็แปลกๆไปหน่อยนะครับที่นักเตะเรอัลมาดริดเนี่ยจะย้ายข้ามฟากไปที่บาร์เซโลนาเนี่ยเรื่องของแฟนบอลอะไรต่างๆเนี่ยจะโอเคหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าคงไม่พอใจแน่นอนนะครับแต่มันก็เป็นข่าวที่มีการเล่นกันออกมาว่าเอเย่นของอาเซซิโอเนี่ยเตรียมดำเนินการในเรื่องนี้นะครับจริงๆที่ผ่านมาอาเซซิโอก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปเหมือนกันนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอิตาลีหรือว่าเยอรมันนะครับรวมไปถึงฝรั่งเศสด้วยส่วนเรื่องของเลโอเนลเมสซี่ครับตามข้อมูลจากเคราร์ดโรเมโรแล้วก็โรมาโน่ครับมีการรายงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับเคราร์ดโรเมโรเนี่ยนักข่าวคนดังสายบอลของบาร์เซโลนาแล้วก็สายบอลสเปนเนี่ยนะฮะมีการระบุกันออกมาว่าทางเลโอเนลเมสซี่เนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับทางเปแอสเชออกไปอีกนะครับโดยที่สัญญาของเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่ล่าสุดโรมาโน่ครับบอกว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยจะไม่ย้ายไปไหนครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะต่อสัญญาหรือว่าเข้าพูดคุยกับทางต้นสังกัดก็คือเปแอสเชในเรื่องของการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกนะฮะแล้วก็จะมีการพูดคุยกันในเร็วๆนี้อีกด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมาสองกระแสนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ